สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับครูเตยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 84 กัน ขอโทษค่ะเด็กๆหน้าที่ 82 นะคะ ก็จะเป็นช้อยให้เราเลือกตอบนะคะ เขาบอกว่าวงกลมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุด คำถามข้อที่ 1เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ผลที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลก แรงโน้มถ่วงของโลกก็คือการที่วัตถุนั้นตกลงมาสู่พื้นใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าข้อใดที่ไม่ใช่ ผลที่เกิดจาก แรงโน้มถ่วงของโลกกอไก่ฝนตกลงสู่พื้นดิน ขอไข่มะม่วงสุกหล่นจากต้น คอควายขนนกหลุดออกจากตัวนกแล้วร่วงลงสู่พื้น งองูล้อรถจักรยานไม่มีดอกยางทำให้ลื่นไถลได้ง่าย อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงเลย ใช่แล้วค่ะก็คืององูนะคะ ล้อรถจักรยานไม่มีดอกยางทำให้ลื่นไถลได้ง่าย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้อง กับแรงโน้มถ่วงของโลกเลยนะคะ ไม่ใช่ผลที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลก ต่อมาข้อ 2ชุติมาชั่งน้ำหนักของตนเองบนโลกได้ 50 นิวตัน หากชุติมามีโอกาสไปชั่งน้ำหนักของตนเองบนดวงจันทร์ จะได้ผลตรงกับข้อใด บนดวงจันทร์แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นยังไงคะ มีมากกว่าหรือว่ามีน้อยกว่า การที่อยู่บนโลก ใช่แล้วค่ะ ก็มีน้ำหนักที่น้อยกว่านะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือมีน้ำหนักน้อยกว่า 50 นิวตันนะคะ ข้อ 3 หากโลกของเราไม่มีแรงโน้มถ่วง ลองคาดคะเนว่าจะเกิดผลอย่างไร คาดคะเนคืออะไรคะเด็กๆ ก็คือการคาดเดาคำตอบใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงเด็กๆลองเดาซิว่าจะเกิดผลอะไรขึ้นกอไก่วัตถุต่างๆจะลอยไปมา ขอไข่ฝนตกหนักมากขึ้น คอควายเราสามารถขับรถยนต์ได้เร็วขึ้น งองู วัตถุต่างๆจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ค่ะ เด็กๆลองเลือกสิคะ ใช่แล้วก็คือวัตถุต่างๆเนี่ยจะลอยไปมา ซึ่งมันจะไม่มีน้ำหนักใช่ไหมคะ เพราะว่า ไม่มีแรงโน้มถ่วง ข้อ 4 กิจกรรมในข้อใดต้องออกแรงต้านแรงโน้มถ่วงของโลก ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ ส่วนทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลก แรงโน้มถ่วงของโลกก็คือการที่วัตถุนั้น ดึง หล่นลงมาสู่พื้นใช่ไหมคะ ดิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลกใช่ไหมคะ แล้วกิจกรรมใดคะที่มันสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก กอไก่ก้อยกระโดดร่ม อันนี้ก็เป็นการที่หล่นลงมาสู่พื้นโลกก็คือดิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางโลก อันนี้ก็เกี่ยวข้องนะคะ ขอไข่บอยนั่งอ่านหนังสือ การที่บอยนั่งอ่านหนังสือเนี่ย อันนี้ก็เกี่ยวนะคะ เพราะว่าเขานั่ง เขาสามารถนั่งได้มีน้ำหนักที่นั่งได้ คอควาย อ้อยเดินขึ้นบันได การเดินขึ้นบันไดเป็นยังไงคะ มันเดินสวนทาง แรงโน้มถ่วงของโลกไหมคะ งองูจอยนอนหลับบนเตียง การนอนหลับบนเตียงนี่ก็นอนลงบนที่นอนใช่ไหมคะ เป็นการ ดิ่งเข้าหา จุดศูนย์กลางโลกเหมือนกัน แต่การที่สวนทางกับ แรงโน้มถ่วงต้านแรงโน้มถ่วงก็คือการเดินขึ้นบันไดนั่นเอง ก็คือคอควายนะคะ ต่อมาข้อ 5 แรงโน้มถ่วงของโลกทำให้เกิดประโยชน์อย่างไร กอไก่กระโดดได้สูงขึ้น ขอไข่ฝนตกลงสู่พื้นดิน คอควายยกสิ่งของหนักๆได้ง่าย งองูเดินขึ้นที่สูงแล้วไม่เหนื่อย อะไรเป็น ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกคะ ใช่แล้วก็คือการที่ฝนตกลงสู่พื้นดินนะคะ ข้อ 6 แรงโน้มถ่วงของโลกมีทิศทางกระทำต่อวัตถุตามภาพใด โดยที่วงกลมเนี่ยแทนโลก ส่วนลูกศรเนี่ยแทนแรงดึงดูด คุณครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วว่า แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันมีทิศทางที่ ดิ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางโลกใช่ไหม จุดศูนย์กลางโลกอยู่ตรงไหนก็คือกึ่งกลางที่อยู่ในโลกเลย อยู่ในแผ่น อยู่ในเนื้อโลกเลยนะคะ จุดกึ่งกลางของโลก เด็กๆคิดว่าไหนล่ะคะ ก็คือกอไก่ใช่ไหมคะ คือจุดศูนย์กลางของโลกก็จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นทิศทางของแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันก็ต้อง ชี้ไปทาง จุดกึ่งกลางโลกนะคะ ก็คือกอไก่นั่นเอง ต่อมาข้อ 7 ข้อใดต่อไปนี้เคลื่อนที่โดยเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก กอไก่รถไฟแล่นบนราง ขอไข่เรือแล่นบนผิวน้ำ คอควายมะพร้าวหล่นจากต้น งองูปั่นจักรยานบนทางลาบ อะไรที่เป็นการเคลื่อนที่โดยเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก ก็คือมะพร้าวหล่นมาจากต้นนั่นเอง ข้อ 8 อุปกรณ์ในข้อใดทำงานด้วยหลักการของแรงโน้มถ่วงของโลก กอไก่เครื่องชั่งสปริง ขอไข่เลื่อยไฟฟ้า คอควายตลับเมตร งองูกรรไกร ก็คือเครื่องชั่งสปริงใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อเรานำวัตถุเนี่ยไปแขวนที่เครื่องชั่ง เครื่องชั่งก็จะมี เครื่องชั่งก็จะ เขาเรียกอะไร หล่นดึงน้ำหนักลง ใช่ไหมคะ ก็จะมีหลักการทำงาน ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ต่อมาข้อ 9 ข้อมูลแสดงน้ำหนักของวัตถุ 4 ชนิด ก็จะมีวัตถุมาให้อยู่ 4 ชนิด ได้แก่อิฐแดง เขียงไม้ หนังสือ ดินสอนะคะ ส่วนน้ำหนักนะคะ อิฐแดงหนักมีน้ำหนัก 10 นิวตัน เขียงไม้มีน้ำหนัก 6 นิวตัน หนังสือมีน้ำหนัก 2 นิวตัน ดินสอมีน้ำหนัก 1 นิวตัน คำถามของข้อ 9 ถามว่า จากข้อมูลวัตถุใดมีน้ำหนักน้อยที่สุด ก็คือดินสอนั่นเองซึ่งมีน้ำหนักเพียง 1 นิวตันนะคะ ข้อ 10 ข้อใดกล่าวถึงความสัมพันธ์ของมวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้อง กอไก่ ผ้าเช็ดหน้าเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าขนนก ขอไข่ ลูกแก้วเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าลูกฟุตบอล คอควาย รถจักรยานยนต์เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุก งองู ขวดพลาสติกเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าขวดแก้วที่มีขนาดเท่ากัน ข้อใดกล่าวถึงความสัมพันธ์ของมวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้อง มวลและการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ กอไก่ผ้าเช็ดหน้าเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าขนนก ใช่ไหมคะ ขอไข่ลูกแก้วเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าลูกฟุตบอล ใช่ไหมเอ่ย ลูกแก้วกับลูกฟุตบอลอะไรมันเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่ได้ยากกว่ากัน คอควายรถจักรยานยนต์เปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุก ใช่ไหมคะ รถจักรยานยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุกไหม งองูขวดพลาสติกเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าขวดแก้ว ที่มีขนาดเท่ากันระหว่างขวดพลาสติกกับขวดแก้วอะไรเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ากัน ได้ยากกว่ากัน ดังนั้นข้อนี้ก็คือ รถจักรยานยนต์เปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุกใช่ไหมคะ เพราะว่ารถจักรยานยนต์นั้นมีขนาดที่เล็กกว่า มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ารถบรรทุกนั่นเอง ต่อมาข้อ 11 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องกอไก่วัตถุที่มีมวลน้อย น้ำหนักจะน้อย ขอไข่วัตถุชิ้นเดียวกันชั่งในสถานที่ต่างกันจะมีน้ำหนักต่างกัน คอควาย แรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงดูดวัตถุต่างๆ ให้ลอยไปมาในอากาศ งองูวัตถุที่มีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก อะไรที่ไม่ถูกต้องคะ กอไก่วัตถุที่มีมวลน้อยน้ำหนักจะน้อย อันนี้ถูกไหมคะ ถูกนะคะ เพราะมันมีมวลน้อยน้ำหนักก็น้อยด้วย ขอไข่วัตถุชิ้นเดียวกันชั่งในสถานที่ต่างกันจะมีน้ำหนักต่างกัน ใช่ไหมคะ คอควายแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงดูดวัตถุต่างๆให้ลอยไปมาในอากาศใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเพราะแรงดึงดูดของโลกทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยตกลงสู่พื้นโลกนะคะ 12 ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับการค้นพบ ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกได้ถูกต้อง กอไก่ค้นพบโดยกาลิเลโอ ขอไข่ค้นพบโดยเซอร์ไอแซคนิวตัน คอควายค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลมะม่วงที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงพื้นงองูค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วลอยไปในอากาศ ใช่ไหมคะอะไรที่ถูกต้องที่สุด ใช่แล้วคนที่ค้นพบ แรงโน้มถ่วงของโลกก็คือ เซอร์ไอแซคนิวตันใช่ไหมคะข้อขอไข่นั่นเอง ต่อมาข้อ 13 ข้อใดเป็นการใช้ประโยชน์จากตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งแสงมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ กอไก่ใช้แผ่นไม้อัดกั้นผนังห้องอันนี้เป็นตัวกลางอะไรคะ เป็นตัวกลางทึบแสงนะคะขอไข่ใช้ถุงพลาสติกใสใส่อาหาร คอควายใช้ขวดแก้วสีชาใส่ยาบางชนิด งองูใช้กระจกใสทำบานหน้าต่างห้องนอน ข้อที่เป็นประโยชน์ของตัวกลางโปร่งแสงก็คือใช้ขวดแก้วสีชานะคะใส่ยาบางชนิดเพื่อ ที่ไม่ให้แสงนะคะเข้าได้ทั้งหมดนะคะก็กันแสง ไม่ให้แสงผ่านทั้งหมดนะคะส่วนขอไข่และงองูนั้นเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะ 14 ข้อใดเป็นการใช้ประโยชน์จากวัตถุทึบแสง กอไก่ใช้แผ่นไม้อัดกั้นผนังห้อง ขอไข่ใช้ถุงพลาสติกใส่อาหารคอควายใช้ขวดแก้วสีชาใส่ยาบางชนิดงองูใช้กระจกใสทำบานหน้าต่างห้องนอน ใช่แล้วค่ะก็คือใช้แผ่นไม้อัดกั้นผนังห้องนั่นเองเพราะว่าเป็นวัตถุทึบแสงนะคะไม้อัด แสงไม่สามารถผ่านได้ ต่อมาข้อ 15 เมื่อแสงกระทบกับวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้จึงทำให้เกิดเงาขึ้นจากข้อความดังกล่าววัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านคือข้อใด วัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านนะคะกอไก่กระจกใสแสงผ่านได้ไหมคะผ่านได้นะคะขอไข่กระดาษไข แสงผ่านได้นะคะได้ไหมคะได้เป็นบางส่วนนะคะไม่ได้ทั้งหมด คอควายกล่องกระดาษ อันนี้สิคะที่แสงไม่สามารถผ่านได้มันทำให้เกิดเงาขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเลือกตอบคอควายนะคะส่วนงองูขวดพลาสติกใสเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะแสงผ่านได้นะคะ ข้อ 16 หากทิพย์ต้องการเก็บยาเม็ดไม่ให้ถูกแสง ทิพย์ควรเก็บยาไว้ในสิ่งใดจึงเหมาะสมที่สุด ไม่ให้ถูกแสงนะคะ ดังนั้น สิ่งที่ทิพย์จะต้อง นำมาใส่ยาก็คือวัตถุ ตัวกลางวัตถุทึบแสงใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะมีอะไรบ้างกอไก่ตลับพลาสติกใส ใช่ไหมคะเนี่ยไม่ใช่นะคะขอไข่ถุงพลาสติกใสแบบขุ่น คอควายถุงกระดาษทึบแสงสีน้ำตาลงองูถุงพลาสติกทึบสีน้ำตาลเด็กๆคิดว่าอันไหนที่ แสงไม่สามารถผ่านได้เลย ใช่แล้วก็คือถุง พลาสติกทึบแสงสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเราใช้ถุงกระดาษเนี่ยมันก็อาจจะเปียกน้ำได้ ทำให้ยามีความชื้นได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกทึบแสงสีน้ำตาล 17 ดูภาพและตอบคำถาม เป็นภาพรถยนต์ใช่ไหมคะ มีหมายเลข1 2 3 4 หมายเลข1ชี้ไปที่ล้อรถ หมายเลข2ชี้ไปที่กระจก หมายเลข3ชี้ไปที่ประตู ส่วนหมายเลข4ก็ชี้มาที่ บริเวณนี้นะคะ จากภาพหมายเลขใดใช้ประโยชน์จากตัวกลางโปร่งใส อะไรที่เป็นตัวกลางโปร่งใสคะ ใช่แล้วก็คือหมายเลข2ตัวกระจกนั่นเองนะคะ ซึ่ง ใช้ทำให้เราเนี่ยมองเห็นถนนนะคะ แล้วก็ยังป้องกันแสงได้นิดนึง ต่อมาข้อ 18 น้ำเป็นวัตถุทึบแสง ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความดังกล่าวหรือไม่ เพราะอะไร กอไก่ เห็นด้วยเพราะเมื่อมองผ่านน้ำ จะมองไม่เห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังน้ำ ขอไข่เห็นด้วยเพราะเมื่อมองผ่านน้ำจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังน้ำไม่ชัดเจน คอควายไม่เห็นด้วยเพราะเมื่อมองผ่านน้ำจะมองเห็นวัตถุอยู่ด้านหลังน้ำชัดเจน งองูไม่เห็นด้วยเพราะเมื่อมองผ่านน้ำจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังน้ำไม่ชัดเจน น้ำเป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นไม่เห็นด้วยนะคะ ก็เพราะว่าเวลาเรามองลงไปในน้ำเนี่ย ถ้าน้ำใสๆเนี่ยเราสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ในน้ำได้ชัดเจนเลย ดังนั้นตอบข้อคอควายนะคะ ข้อ 19 ข้อใดอธิบายเกี่ยวกับวัตถุโปร่งใสได้ถูกต้อง กอไก่ เมื่อนำมากั้นแสงจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ไม่ชัดเจน ขอไข่ เมื่อนำ มากั้นแสงจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจน คอควาย เมื่อนำมากั้นแสงจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้น งองูเมื่อนำมากั้นแสงจะทำให้เกิดแสงสะท้อนกลับ วัตถุโปร่งใสนะคะ ข้อใดถูกต้อง ถ้าเรานำมากั้นแสง เราก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังนั้นได้ชัดเจนนะคะ ดังนั้นตอบข้อขอไข่นะคะ ข้อที่ 20 ข้อใดเรียงลำดับตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงตามลำดับได้ถูกต้อง มาดูกอไก่ก่อนนะคะ ขวดสีชา อันนี้เป็นตัวกลางชนิดไหน เป็นวัตถุทึบแสง ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่เราตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะเราจะต้องเริ่มต้นจากตัวกลางโปร่งใสนะคะ ขอไข่กระดาษไข เริ่มที่กระดาษไข กระดาษไขเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ คอควาย แก้วใส เป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะ ต่อไปมาดูซิใช่ตัวกลางโปร่งแสงไหม กระจกฝ้าใช่ไหมคะ และต่อมาเป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหมยางลบ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นตอบข้อคอควายนะคะ แก้วใสกระจกฝ้ายางลบ ส่วนงองูหนังสือผนังปูนกระจกเงานี่เริ่มจากวัตถุทึบแสง วัตถุทึบแสงทั้งหมดเลยนะคะ งองูเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็มีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะหมั่นทบทวนหนังสือนะคะ เพราะว่าเราใกล้จะสอบกันแล้วนะคะ ค่ะ ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ